แล้วก็กราบ <coughs> สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับจ่าท่อมเช่นเคยนะ พอดีวันนี้ไม่มีอะไรตัดปิโก EP 3 ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็รอกันหน่อยก็เลยไม่มีคลิปจะลง ก็เลยมีคลิปนี้มาให้ดูคือคลิปของ Valorant 1-1 การเจอกันระหว่างคำตอบผมคือปรามหรือ Black l e s g r a v e นะฮะ แล้วก็ปะทะกับคุณ KILOPOND เรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะชนะใน 1-1 นี้และเป็นไฮไลท์นะฮะ ซึ่งเราเล่นใน Discord ก็ผมจะเปิดให้พวกคุณย่าคุณไอซ์บาร์บี้ดูให้ทุกคนดูนะ ระหว่างสองคนนี้เจอกันว่าใครชนะ ความฮาจะเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่า ไป
พวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พบพกดูยันหนึ่งมัด100 1 โล700เอคอ100
ชอบละสิเอาอันนี้อ่ะ Ascent อะ
Haven ก็ได้นะพี่เจอ mid เลยอ่ะหรือ Ascent
ไม่ Ascent ไปเลยวัดอยากจะใช้ skill หรืออยากจะเกียนหรืออยากจะเดินอะไรก็แล้วแต่
วัดกลางกันเลยวัดกลางกันเลยเรามันนักรบโนวันอยู่แล้ว
เล่น Op วะ Op
โหแล้วผมไม่ได้ warm ไปด้วย
เปิดสูตรโกงให้มันด้วย
เชียร์ใครครับคุณสกายคุณสกายเชียร์ใครครับระหว่างปอนกับปาล์ม
กูไม่เชียร์ปอน
คุณได้ว่าเชียร์ใครครับ
อย่ามา
ไม่เชียร์ปอนพูดแค่นี้พอ
อย่ามาตั้ง
ได้เบอร์เชียร์ปาล์ม
ใครเชียร์พี่ปอนบ้าง
แบ็คเชียร์ใครครับ
แทงปอนเลยบาทหนึ่ง
ผมเชียร์พี่ปาล์ม
โอ้ยการตั้งความหวังกับกูนี่มันเหมือนการเอาก้อนหิน10 ก้อนมาวางไว้บนบ่าทั้งสองข้าง
อันนี้คือล็อกตัวไหมว่าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันไปเลยก็ได้ครับเพื่อความชัวร์
ผมเลือกเสกไปแล้วครับ
ปอนเลือกเสกมาครับ
อะไรคนจะเสกเลย
จะได้ไม่บอกว่าเฮ้ยมึง skill โกง
เพราะว่าเกินไป
ส
นุกสนุกอย่าหัวร้อนอย่าโวยวายอย่าแทงกันตายโอเคต่อยกันเลย
ไม่ร้อนหรอกปาล์ม 1-1มันไม่ได้อะไรหรอก
1-1เขาใช้ตัวนี้กันหรอ
ว่าพี่ไอชนะแน่เลย
ไม่ 1-1คือมันเติมเลือดได้ไงพี่ตัวเนี้ยก็เลยว่ามันจะไอปอนมันหยิบมาเพื่อได้เปรียบไง
อีกกับปปูดาปี
โดนยิงก็จะได้ฮิวแล้วไปยิงต่อ
ตาแรกอะไรตาแรกปืนอะไรพกนะ
พอกที่ไม่ต้องซื้ออ่ะ
เจอกันตรงกลางเลยมะจบเร็ว
skill ซื้อไหม
skill ซื้อได้เต็มที่ครับใช้ได้เต็มที่ครับเพราะว่านั่นอยู่ที่ skill ของคุณละ
อ๋อปวดหัวเลยอ่ะ
ว่าคุณจะใช้ออกมายังไงไม่จำเป็นต้องเจอกลางนะเว้ยเจอไหนก็ได้
จะได้จบไงจะได้ไปเล่น
มีการวางมีการอะไรเนี่ย
โอ้นี่ไอสัตว์นี่มัน13 13เลยเหรอวิน
ทำไมมีดเองมันควงได้เยอะจังอ่ะมีดพี่เหม็นควงได้งั้นเลย
กดวายอ่ะพี่
มันควงไม่เป็นไง
โชชาดิสเล
มันก็เป็นทุกปืนเวลาดู skin อ่ะพี่เห็นนะ
ใช่ทีมเราทีมโอ้ my god no one ไง
ไอปอนโกงปอนโกง
ตรงไปแล้วซ้ายเจปอนเลย
เอาว่า
อย่าไปเชื่อเขาเยอะ
ย่ามึงสามารถเลือกคนดูได้ใช่ไหมเฮ้ย
โอ้ เหลือ8ว่ะเหลือ8ว่ะได้อยู่นะ แต่ปอนมันโผล่มุมมึงมัน หลบไม่ได้แล้ว
โหลด map โหลดอะ mod แป๊บกระสุนจะได้เลี้ยวเบนได้
เอ็มบอดเลยปอน
เปิดกูเปิดแป๊บกูมันเจ้าพ่อ
แล้วปืนอะไรต่อพี่
ก็เรียงลำดับปืนพกเลยจากด้านบนลงมาล่าง
ไอ้แย่ให้คนแพ้เรียกดีกว่าไอ้สัตว์
โอ้โห
ยังไงปืนอะไรพี่ปอน
มาลูกซองกันนะลูกซองลูกซองพก
คนตายเลือกคนตายเลือก
เรามัน สายโนวันกันอยู่แล้ว
โคตรเกลียดเลยเหี้ยปืน
กูก็เล่นไม่เป็น
เหี้ยนี่แม่งนัดเดียวไม่ตายนะประเด็น
นี่แหละงัดหัวงัดหัว
งัดหัวไงงัดหัว
โอ้ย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 เจ็บนะ
เอา
ปิดทำเหี้ยอะไร
ทำไมอ่ะ
นักสู้มันย่อมมีชั้นเชิงเว้ย
เอางงมาได้ไง
วอว่ะวอไล่วอว่ะเอาว่ะ
นั่งตั้งไอ้บอล
ไอ้เหี้ยติด
กำแพงเดียวปอยกันเดียว
ไอ้เหี้ยจะติดกำแพง
ตามศพปอนตามศพ
ไม่เอาอ่ะกูไม่สาย toxic ว่ะตัวที
คนแพ้เลือกปืนคนแพ้เลือกปืน
เฟนซี่พี่ ปืนที่สามปืนพก เอาเกาะไหมหรือไม่เอา
ปืนอะไรนะแฟนอ๋อแฟนซี่เอาเกาะก็ได้
เกาะเล็กนะเกาะเล็กนะ
จัดไปเล็กใหญ่ใจถึง ไม่แฟนซี่นี่เขายิงยังไงวะไอ้สัตว์กูสงสัยมานานแล้ว
ยิงไงโง่
มันก็เหมือนสเปกเตอร์พี่เหมือนบูลด็อก
กดคลิกไก่ป้อน
จะทำเป็น
มันยากตรงไหนเนี่ย
จะทำเป็นแบบไม่รู้เลยยูซี่อ่ะไอสัตว์ยูซี่อ่ะ
คลิกซ้ายอ่ะ
อันนี้มันคือปืนนักแข่งกันนะ
เฮ้ยนักแข่งละ
ใช่เขาเล่นปืนนี้กัน
โอ้ยโอ้ยแต่นักแข่งโดนยิงแล้วนะเมื่อกี้เลือดเหลือ80แล้วนะ
ว่าปอนมันเมื่อกี้ว่า
ไม่โดนไม่ใช่เมื่อกี้
โดน
แล้วพี่จะไปพูดทำไมล่ะ
อ่ะเหรอโอเค ลืม เอามา
กระสุนหมดเร็วนะบอกก่อนไอ้ปืนเหี้ยเนี่ย เข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ไม่มีปืน
ปอนมาเหลือเจ็บแล้วปอนเหลือ50แล้วเร็ว
ได้มีการย่องเลยได้มีการย่องเลยนะ
ว่าเลือดเหลือครึ่งแล้ว
ผมไม่ใช่คนกลัวใครไงแล้วผมมันกลัว
มึงยิงเขาก่อนนั่นน่ะ
อ๋อไอสัตว์เลือดเขาเต็มร้อยเลย
กูเล่นไม่เป็นว่ะปืนเหี้ยนี้ไม่รู้ยิงไงจริง
อ่ะปอนเลือกปืนปอนเลือกปืน
สไนคนจนไปสไนคนจนไป
สไนคนจนมา
เฮ้ยจะคนจนมา
เกาะไหนพี่เกาะใหญ่เหรอหรือเกาะเล็ก
ไม่ต้องเล่นเกาะคนจริงมัน
ไม่ผมมีเกาะเหลืออยู่
งั้นเกาะใหญ่ไปเลยก็ได้ไหม
คืออย่างนั้นผมก็โกงดิ เหลือตั้ง14พี่
ตามไปตังจนนะวะเพื่อน
อีกทำไมกูจนจังวะ
มีใครต่อคู่นี้ไหมเนี่ยแบบ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เป็นต่อเนี่ยไม่มีเหรอ
อ๋อเดี๋ยวคนชนะเจอกับแบ็คครับ
เอ้ย
ไม่เล่นจะกินข้าว
เห็นป่ะพี่ไอ
เอ้ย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 โดนนะโดนนะ
เฮ้ย
กูยิงไม่โดนเลยกระสุนมัน
เอาว่ะ
หมดเอาผิดว่ะ
ไม่เป็นไง
ตายเลือกปืนครับคนตายเลือกปืนครับ
ตายเลือกปืนตายเลือกปืน
ปืนอะไรอ่ะ
มันก็เลือก
ผมไม่ใช่โอบินนะไอสัตว์
เอ้ยอยากอันนี้ว่ะอยากลอง Guardian ว่ะเกราะไม่ต้องใส่
Guardian of the Galaxy
เกาะกูเต็ม
ถ้าเขาไม่ตายอ่ะมันก็มีเกาะอยู่เนาะ
เกาะเต็มก็ได้มาเกาะเต็ม
เอ้ย
กูอยากลอง Guardian นี่คนยิงยังไง
ปืนเหี้ยนี่คล้ายๆคารัวเลยครับ
เป็นปลาไหล
เหรอเนี่ย
ไอ้
ผมเล่นมาผมไม่เลือก
ปืนนี้ถ้าเป็นใน PUBG มันปืนอะไรนะ M14 อะ
A14
เซมิเหรอ
ชนะไม่ดูสึกประวัติศาสตร์ของเราเลยชนะ
ใช่ใช่ทีละนัดผิด
ไอ้ป๊อป
อู้อู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวโหลด mod แป๊บรอ5 วิคอมกูตั้งค่า mod ไว้อยู่มาได้เวลาที่กูจะเลือก
ปืนอะไรปืนอะไร
ไอ้ปืนนี้จัดอะที่มันคล้ายๆลูกซองปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
ลูกซองรัว
ลูกสองรัวนะผม
แก๊ส
เล่นภาษาญี่ปุ่นพี่ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นดี
ซาเมเกโนวะ
เฮ้ย
ลูโซโตะนี่ไง
ไอ้เหี้ยซิกามุกะลิ
ลูโซโตะ
อันนี้มูโจโชเละไอปอนอยู่ด้านซ้าย
เชื่อ
โอ้ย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 มันว่ะมันว่ะสัตว์เอามองไม่เห็นเอายังไงไอปอน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เมื่อกี้ไอปอนเลือดเหลือ40เองนะ
พี่รู้ไหมว่าผมยิงเขาไป180
ยิงทะลุเลือดอะ
เลือกปืนเลือกปืนเลือกปืน
เอาปืนไหนปืนไหน
โอเมน
Stinger Stinger
มันอยู่ไหนวะ Stinger นี่
ปืนบน Spectre พี่
ปั่นพวกมันไง
ซ้ายบน
อ๋อ Stinger
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เกาะใหญ่
โอเคแล้วโอ้ยยัดแม่ปืนกูไม่เล่นทางนั้น Stinger ยิงนี่กูยิงไงวะเนี่ย
เนี่ยปอนฝึกเรื่อง
ไม่มันจะไปสะบัดเลยพี่ขึ้นสะบัดไปไหน
นักแข่งต้องเล่นทุกปืนปอนจำไว้
บอลมึงใช้สูตรกูนี่อยู่นิ่งๆไม่ต้องออกไป
บอลปืนเนี่ยแหละ
ให้เขามาหามึงแล้วมึงก็ยัดตัว
อะตัว
กูไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ว่ะกูมันนักรบโนวันไง
ไม่มึงก็ต้องเดินไปแบบอย่าให้เขารู้ดิโอ้โหเขาเห็นแล้ว
เดินน่ารักเชียว
กูเถอะโอ้ยโอ้ย
วายเย้ยวายวาย
โอ้ยไม่โดนสักเม็ดเลยอ่ะลูกกระสุนกูเลี้ยวเบนสงสัยหมดมันล็อกเป้าผิดว่ะ
ไม่หรอกมึงยิงไม่โดนไอ้สัสมึงไม่โดน
เอาปืน
ลูกซองอันนี้ที่บักกี้อ่ะบักกี้อ่ะไอ้ลูกซองขี้ขวาได้บารับโชค
เกาะใหญ่เนาะ
จัดไปกูสามารถฟื้นตัวเองได้ปะแบบ
ได้เสมอ
กูตายแล้วกดไม่ได้นะ
ได้เสมอปอนกับปอนนะพี่ให้เสมอ
ให้พี่สัก2 เม็ดก่อนได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่กูว่าตาย
มีสีเลยปอนมีแต่สีเลยไอ้สัตว์
ไม่มีพี่กับนักแข่งผมไม่มี
เออว่ะเออ
แข่งอะไรก่อน
ปุ๊บปั๊บปั๊บนี่เขาอยู่นี่พี่นี่เขาปลุกปุ๊บเม็ดเล็กปั๊บ
แม่งโคตรเบาลูกซองเฮียนี่
ไม่พี่มันเอาไว้ชิดตัวไม่ใช่เอามา
ยิงกันจะหมดแม็กแรกสัตว์ยังไม่ตายเลย
เอาวะเอาวะ
โอ้มึงต้องเชื่อมั่นในตัวเองเพื่อน อย่าก่อนปลาจะตายปลามันจะดิ้น
เฮียไม่หัวแตกวะไอ้ที่ไม่หัวแตกวะไอ้สัส
เฮ้ยรอบนี้มีด
โอ้ยยัดแม่ตันหาหน้ามีดนี้
มีดเลย
ไม่มีดไม่เอาได้ไหมมีดอะพี่
เฮ้ยมีดหนึ่งตามีดหนึ่งตา
เกาะไหม
เอาเกาะไปเลยเต็มเลยมีดแต่มันได้มัน
เต็มอยู่แล้วเมื่อกี้
เกาะเต็มอ่ะพี่
ใช่ครับ อันละกระปุกกระปียะ
แล้วผมแพ้แน่ๆเพราะว่าผมไม่น่าอัพมาเลยอัพปุ๊บแทงทีหนึ่งแม่งขว
อย่าพูดไปกูเล่นไม่เป็นนี่
พี่มีดพี่อะโกงสุดแล้วมีดคลาสสิกอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเนี่ยบอลโชว์ทีที่วงโกงแค่ไหน นี่ไง
เลือดเท่ากันเลย
ป๊อปป๊อปออนอ่ะ โดนได้ไงวะ
บอกเลยว่า
เฮ้ยตาที่เหลือเล่นแบบแผนเลยคือเลือกเอาเลยว่าจะใช้ปืนอะไรแล้วก็วาง ได้
โอ้โห
ดีกว่าวางแผนเลย
จะดูว่ามันจะแก้เกมกันไง
ไม่รอสลับฝั่งเหรอวะพี่
เนี่ยเล่นไปเดี๋ยวก็สลับ
ได้ เล่น
เลยเล่นเลย
ใช่ไหม
เล่นปกติเล่นวางเล่นกันเลยเราเอาเอง
มาวัด
กันไหน
คือออฟมาวัดก่อนดิอยากเล่นออฟ
ออฟก็ออฟ
ให้ออฟสักตาไปเอาสักตาไป
เอามันจะโชว์ของวะ
มันโชว์เฮียอะไรล่ะมันไอ้ปาล์มเล่นเป็นกว่ากูอีก
ไปกันบีทำไมวะ
เม็ดเดียวจบ
เอ้ย5 แต้มเท่าถือว่าโอเค เริ่มต้นเท่ากัน
อันละกระปุกกระปียะ
เล่นปืนอะไรก็เล่นนะเนี่ย
ปืนอะไร
ไอ้บอลก็คงจะถือออฟอะไอสัตว์
ไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่คนที่แบบว่าจะถือออฟไปสู้กับใครไว้
ตอนแหลเต็ม
โอ้โห
อ๋อเล่นอย่างนี้เลยมึงเล่นอย่างนี้เลยไอสัตว์หมา
ผมมันเกินเกินโอ้ยพีจีว่ะ
โยนออฟไว้แล้วก็ถือกลเนี่ยปอน
บอลเขาไป79ไอสัตว์เขาไม่เล่นไอ้เหี้ย
อัปรีจริงแต่ละตัว
โอ้ เขาบังคับมึงแล้วบอล
เอาวะเอาวะบอลโหดเกินนะ
ศึกศักดิ์ศรีแพ้เสียเมียรู้ป่ะเนี่ยบอล
เอ้ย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 
มายิงกูให้ตายซะ
แพ้เสียเมียไอ้เหี้ย
เอาแล้วตอนนี้แม่งเล่นต่าง1-1นี่แม่งแล้ววางอีกมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแบกใจชิบหาย
พี่ปอนระวัง
ไอ้ทางนู้นก็ระแวงทางนู้นก็ระแวงทางนี้
ปอน
เอ้ยวางดิบอล
ไม่วางกูมันปอนโนวันเว้ย
จ่าก่อนดู stream ของ ปาล์มหน่อยผมดู ดีอยู่ ผมได้ดูสองมุมเลย กูว่ากูได้กลิ่นคนตายเว้ย
เฮ้ย
เวลาหมดปาล์มก็ชนะนะแค่นั้นแหละ
มึงก็อย่าถ่วงกันนาน อยู่ที่อย่ากินนาน วงมาบีบด้วยไอ้เฮียไงล่ะ
headshot
ต่างคนต่างย่อง
กูไม่ย่องเลยยัดแม่
บอลใจเย็นนะเนี่ยดึง
เริ่มอะไรของมึง
ดึงตึงหน่อยบอลดึงตึงหน่อย
เออ
เอาหน่อยเอาหน่อยดึงตึงหน่อย
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยตัดเอ้ย แม่ง
ต้องอย่างนี้
Last round before the switch.
มันนัก
เกินไปหรือเปล่าเข้าบอมไป3 รอบไม่วางอ่ะออกมายิงอ่ะเกินไป
เดี๋ยวว่ามันได้ยินมันจะไล่ล่า
กระตุกเนี่ยเสือเกินไปแล้ว น่าก็ควงมีดอะไรเดี๋ยวนิ้วขาด
ไอ้มาวัดกลางกันเลยมาได้จบเลยแล้วกูอยากไปเล่นทีมแล้วเอาโอดิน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 ว่า
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
สเปกเตอร์วัดกลาง
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์มี750พี่
ก็วัดกลางไปปืนอะไรก็ได้มาสักเม็ดสองเม็ด ป๊อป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  ว้า
มึงอย่าสเปรย์ดิ
ทำไมสูสีวะคุณ
กูมันนักรบโนวันไงมาวัดกันให้จบจบมา
Switching sides.
วัดอะไรพี่ อันนี้แหละต้องเลือกแล้วต้องเลือกแล้ว
Sheriff Sheriff มากูอยากรู้จังเลยว่าเขาเล่นยังไงให้ยิงบาโบบะใน Sheriff นี่ กูจะโชว์ Sheriff ให้ทุกคนดูไว้
สวยปอน
โบบะ
สวย
ดูไว้พี่จะไม่มีวัน
ได้เลยน้องพี่
ดูไว้พี่ดูไว้เดี๋ยวผมจะโพ่ง headshot รู้จักคำว่า peek ไหมล่ะพุกเลย
จริงปะเนี่ย
กดติ๊กอย่างนั้นกดอะไร
เกินไปบอล
กด Z พี่
ดูไว้พี่ดูไว้เดี๋ยวผมจะ ผมมัน
ดูอยู่พี่ผมดูอยู่
ประทับใจเป็นเล่นนะ
ใช่ใช่ผมดูอยู่ตอนนี้ผมใช้จออีกจอหนึ่งดูพี่อยู่
เอ๊มาดิวะโพก headshot โพกเห็นไหมหัวแตกแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ว่ามันโปรนะมันก็ เฮ้ยยิงเบาๆดิวะลูกกระสุนนะอย่าให้โดนกันดิ
เอาไอ้เหี้ย อะไรวะ
เพราะมันไม่คิดดีวะว่าผมจะกระโดดออกไปแล้วผมก็ไม่คิดว่าผมจะตายด้วยเมื่อกี้
เนี่ยบ้า ไม่กูดูด้วยแล้ว
เอาซ้ำศพ การกระทำนี้
ทีนี้
การกระทำที่มันหยามศักดิ์ศรีกันยิ่งยวด
ผมไม่ได้ซ้ำไม่ผมไม่ได้ซ้ำศพนะเพราะว่าผมปรับเป็นโพโลขึ้นมาคือมันไม่มีศพพี่ แต่เมื่อกี้ผมยิงกระแพงผมยิงลากขึ้น
ยิงกระแพงที่มีศพอยู่เฉย
เป็นเล่นน่ะมาซ้ำศพชัดๆเลยปอนซ้ำศพเมื่อกี้
ปืนอะไรพี่ปืนอะไรปืนอะไร
มาเชลสไนอะสไนเป็ดอะ
โอ้ยเจอเกาะไหมเกาะไหม
ไม่ก่อนดิกูไม่มีตังค์
ไอ้เหี้ย จนซะงั้น
เอ้า ไอ้ที่ผมลืมว่าผมตั้ง ADS ไว้ไอสัตว์เอ้ย
เอาว่าพอซ้ำปะเนี่ยน้องชาย
สามกูเมื่อกี้
สกอร์ก็ไม่หนีด้วยนะ7 7 8 8 6 6
อันนี้
ปืนอะไรดีอะ
ปืน
คนตายเรียกก็ได้
ไม่คนตายเลยว่ะเหี้ยอย่า
โกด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 ก่อนหนึ่ง
โกดอยู่ไหนวะ
ก่อนเล็กก่อนเล็ก
มาแล้วก็ก่อนเล็ก
โกดนะโกดนะปืนพก
โกอยู่ในป่าช้าบอลอยู่ในป่าช้า
โกดคือ
บอลถือทนายทำไมบอล
ก็เหี้ยอะไรนี่กูถือโกดอยู่ดิโกดอยู่โน้อะอยู่โน้
โกดบอกยาวๆนะบอลนะ
นี่แหละเขาเรียกว่าโกดบ้านนา
เป้ามึงเล็กจังวะเหี้ยบอล
เล็กเล็กมันไข่ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ย กำแพงคุยอะไรเนี่ย
บูลลี่
บอล
เขายิงหัวเป็นว่ะกูยิงไม่เป็น
เฮ้ยบอลได้ไงวะ
เพราะผมมันโกดโนวันไง
โกดวันมันคงไม่นอนตรงนี้ไอ้เหี้ย
อะไรพี่
ปืนอะไรบ้างวะที่เล่นกันแบบมันๆละโอ้ยออยนี่บูลด็อกอะที่มันปรุบ
บูลด็อกเกาะใหญ่
เกาะใหญ่ก็ได้มีตังค์ซื้ออยู่
เฮ้ยพี่มีตั้งเยอะนะ 4,300 อ่ะ
น่าเหลือ700แล้ว เพราะทีมเรามันบิ๊กกันเลยปูลีปีดะ
ครับ
อ้าวเชี่ยลืมซื้อ
ลืมซื้อก่อ
ไม่ผมลืมซื้อไอวอล
ไอ้วอ
เฮ้ย
ไอ้บอย
เนี่ยแล้วสกอร์มันก็ไม่หนีกันเนี่ยสกอร์มันก็ไม่หนีกันเนี่ย
อีกกาปะปู เลือกมาครับ ขอที่ไม่แพงนะ
อะไรดีวะเนี่ย
ดูด้วยทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่เท่าไหร่
การเดียนอีกรอบไหม
การเดียนกูปืนอะไรวะ อ๋อไอที่ ปักปักปักโอเคซื้อการเดียนแหละ
ก่อใหญ่
ก่อใหญ่
ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยปืนเนี่ย
เล่นยังไงยังไม่รู้เลย
มันเล่นยากพี่มันต้องมีจุดขอจริงๆอ่ะ
เอามาอีกเล่นกับแพงยี่นี่
กูบอกแล้วกูเนี่ยกลาดอย่างเดียวเผื่อพุกโดน อ้าว มึงดูเขาทำศพ
ต้องอย่างนี้ สันติมีคำตอบปอน
มาเชลครับมาเชล
สังคมต้องการคนแบบนี้
พอรู้สึกว่าอยากได้
มีคำตอบแล้ว
พอรู้สึกว่าอยากได้สกอร์กลับก็มาเชลครับออฟครับ
ไอ้ตัดปืนอื่นกูแพ้มันหมดเลยให้
ก่อใหญ่อะพี่
ก่อใหญ่ครับให้กูได้มีโอกาสสักเม็ดก่อนก็ยังดีอ่ะ
ใช่ครับปอนนั่นแหละ
มาเชลโนโคบป่ะพี่
เฮ้ย
เขายิงยังไงวะ
ปอนอย่าปอนอย่าไปลงคาลม
โนโคก็มีเป้าอยู่กลางจอยแล้ว
ใช่ผมเป็นคนที่รับคำท้าคุณซะด้วยดิพี่
เฮ้ยงั้น
เอายังไงสรุปยังไงพี่
แพ้แน่นอน
โนโคบโนวันอ่ะ
ไอ้เหี้ยยุง่ายซะด้วยไอ้สัส
เหี้ยคนง่ายนะเรา
เออเหี้ยยุง่ายซะด้วยไอ้เหี้ย เพราะว่า
โอ้ยิงกันเป็นคนเลยสัตว์เลย
เพราะว่า
เอาแบ่ง
เกือบตายเกือบตายเกือบตายเหลือ20เลือด
เหลือ20อ่ะเพราะว่า เอาว่าอุ้ย เลือดซิปเลือดซิปเอาว่า
กระสุนจะหมดแล้วประเด็นอะ
กระสุนเหลือไม่กี่นัด
ว่าสโคเบิร์ไม่งั้นกระสุนไม่พอดิ
สโคปก็ได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวกูนึกออก
เอา
ก็เคสนี้ต้องชำระ กูเป็นคนยอมใครไม่ได้จะมาซ้ำแล้วกูต้องซ้ำกลับ
ปืน
อะไรปืนอะไร
ไอ้เหี้ย
จำแบบนี้กูหลับได้เลยนะ
ไม่ซื้อเกาะแวนดอร์พี่
มันพี่มีเกาะ50อยู่แล้วไง
ได้
เวนดอร์โอ้ยยัดแม่ปืนขี่มานี่เลย
ผมเอาเกาะ25ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่ะเอาเดี๋ยวกูซื้อเกาะ25ให้อ๋อซื้อไม่ได้แล้ว
ซื้อไม่ได้พี่ถ้าพี่มีเกาะ50เลย
อันนั้นเฉียวหัวกูคิดว่ากูจะเป็นคนสู้คนระยะไกลเหรอ
ยิงเป็นจังหวะเลย
โอ้ยไอ้ที่แม่งกูลั่นแล้วนะแต่ลูกกระสุนไม่ออกว่ะ
แทบเฉยแทบเฉย
อ๋อเขาจะวิ่งมาซ้ำกูเมื่อกี้กูเห็นลูกกระสุนกำลังจะหลุดจากแม็กกาซีนเขา
ทำอะไรพี่กูควงมีดไปอยู่
ไอ้มันได้ในนี่บักกี้บักกี้
เดี๋ยวชนะตัดท้ายค่อยยำชุดใหญ่เลย
บักกี้บักกี้ปืนอะไรพี่ไอ้เกาะอะไรเกาะอะไร
เกาะ25
เกาะ25
เดี๋ยวมันจะวนกลับมาซาไนมึงคอยดูนะ ถ้าแต้มมันตามมา
ไม่มีตังค์ซื้อมีอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ย
ซาไนเป็ดไง
เปลี่ยนไป
เฮ้ยเขาต่อให้ว่าเขายิงกระสุนทิ้งไปหลายแม็ก
เฮ้ย
เอาแล้วสัตว์กลายเป็นซันลาต่อสู้กันแล้ว โอ้วิ่งหนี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  อุ้ยกากบาลเลยทำไมไม่แตกวะ
ทำไมไม่ตายวะ
ไอ้เหี้ย กูอยาก
ลูกซองยัดหัวเป็น10 เม็ดไม่ตาย
ปืนอะไรครับปืนอะไรครับ
เอ่อ อะไรดีวะ แพนดอเอ้ยแพนทอมดีกว่าแพนทอมเกาะเต็ม
ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีตังค์เกาะเต็มอ่ะเกาะ25ดีกว่านะ
25 25
อันละกระปุกกระปีละแต่ละกระบอก เวนดอร์นี้แล้วมันก็ยิงหัวเม็ดด้วยนะ เขายิงยังไงวะให้แม่
ไม่พี่เป้ามันผมวางทิ้งหัวไว้เลย
กูก็วางทิ้งนะแล้วก็ทิ้งแบบนั้น
เมาส์พี่เล่นไวแค่ไหนอะของผมเล่น 0.4
ระวังหลังปอน
ไอ้เหี้ยอะไรก็นัดกันตรงกลางล่ะ ก็ยิงยังไงวะหัว เพราะทีมของเราเนี่ยมัน
ไงต้องสอนแล้วล่ะ
กูลักกี้ปะ
พี่แบ็คไอ้เหี้ย
ไอ้สเปกเตอร์สเปกเตอร์
ยิงกูยิงไม่โดนเลยกูสอนเลยแบ็คไอ้เสือ
สเปกเตอร์ไม่ได้ไม่มีเกราะ
กูยังไม่รู้เลยปืนไหน skill ไหนทำอะไรเนี่ย
ไอพี่ไฟพี่ไฟเลย
Sheriff 25
เอาไปใช้นี่ได้
เพราะว่า
Sheriff อีกแล้วเหรอพี่
เออพี่ไม่มีตังค์ซื้ออยู่แล้ว
แก้อักเสบมันมีเรื่องให้ง่วงเหรอเนี่ยโอ้ย
อย่าไปกินนะเจ็บหัวแก้เสร็จจะไปกิน
อ้าวเหรอจ้าผมกินยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบไปแล้ว
อย่าไปกิน
แล้วกินยาอะไรจ้ะ
ไอ้เหี้ยถึงตาย
ซื้อไอ้ยาหยอดหูมา หยอดแค่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะก่อนนอนนะ
ยามีแนะนำไหมจำซื้อจำหน้าขวดมาได้ไหม
เดี๋ยวถ่ายไปให้ผมมียาโรงพยาบาลเลย
ยามันทำให้เรานอนอยู่แล้ว
ยาที่ไม่ง่วงเลยเนี่ยซึม
แล้วทำไมไม่ไปหาหมอไอ้
หมอลงมาคนติดโควิดเยอะพี่คิดไป
อ๋อ
สุดท้ายแล้วเราต้องจัดเต็มแล้วแหละ
มันจะเป็นจริงไม่อยากไป
เอาปืนอะไรก็ได้ใช่ไหมยกเว้นออฟสไน
ปืนอะไรพี่
หยิบเถอะ
ปืนอะไรก็ได้ฝั่งนั้นนะกูเดาได้เลยออฟ
ไม่ใช่
ไม่มีตังค์
มันไม่มีตังค์
น่าสงสาร
มันเล่นปืนที่ผมชอบที่สุดเลยไอ้ปอน
เลสอะไรวะอีเลสอาร์เลสอะไรสักอย่าง
ปอนเล่นปืนไหนจ่าก็ชอบมันแหละ
ใช่แล้ว
ก็ปอนมันปอนโนวันไง
เนี่ยหวานซะงั้น
ลึกกะกระปุกกะปีดะอิสกะ
เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะครับเรามาดูกันครับ
โอ้ย
โอ้โห
คมมากเลย
แล้วเราก็พาย
อ้าวตามศพกูด้วย
เสียงปริศนามา
เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างฮะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะเราจะ ก้าวไปด้วยกันนะฮะเพราะผมเพิ่งเริ่มทำจริงจังนะครับฝากกดไลค์แล้วก็แชร์เพจแชร์เฟซให้ผมด้วยนะฮะชื่อใน Facebook ก็เป็นจ่าท่อมแล้วก็ YouTube ก็จ่าท่อมเหมือนกันฮะสองเพจนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
พวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พอพกกูยันหนึ่งมัด100 1 โล700เอคอ100